ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ 24 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง เราผลิตผลแห่งความชอบธรรม พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 21 พี่น้องคะ เราเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ คำกล่าวนี้เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ และเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ลูกๆของพระเจ้าทุกคนจะต้องเข้าใจว่าหมายความว่าอย่างไร ส่วนหนึ่งของความหมายก็คือ คุณถูกเรียกให้ผลิตผลแห่งความชอบธรรม ฟีลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 9 ถึง 11 และสำแดงการงานแห่งความชอบธรรม คุณสำแดงให้เห็นถึงคุณธรรมและความสมบูรณ์แบบของพระองค์ ที่ทรงเรียกคุณออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ ในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 1 ถึง 5 พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยว่า พระองค์เป็นเถาองุ่น และเราเป็นแขนงของพระองค์ นั่นหมายความว่าเราเป็นส่วนที่ออกผลจากเถาองุ่น พระคริสต์ทรงเป็นศีรษะ และเราเป็นอวัยวะในพระกายของพระองค์ โดยมีคุณภาพชีวิต เช่นเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเอง ฮาเลลูยา นั่นทำให้คุณเป็นอะไร เป็นผู้ให้ทางแก้ไข ผู้แก้ไขปัญหา ลองคิดถึงพระเยซูว่า ทุกที่ที่พระองค์เสด็จไปในสมัยพระคัมภีร์ ฝูงชนมากมายลุมล้อมพระองค์ พวกเขามาหาพระองค์พร้อมกับรายการปัญหาของพวกเขา พระองค์แก้ไขปัญหาของพวกเขา และตอบสนองความจำเป็นของพวกเขา พระองค์คือทางแก้ไขที่พวกเขาต้องการ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราก็เป็นเช่นนั้นในโลกนี้ 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 17 ดังนั้น เมื่อคุณมาถึงสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ไม่สำคัญว่าก่อนที่คุณจะมาจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณมาในฐานะความชอบธรรมของพระเจ้า และมีคำตอบและทางแก้ไข คุณผลิตผลและงานแห่งความชอบธรรม คุณนำความจริงของพระเจ้าเข้าไปสู่ทุกสถานการณ์ พี่น้องคะ ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่มุมถนน หรือในสำนักงาน ที่บ้าน โรงเรียน หรือสถานที่ประกอบการ คุณคือการสำแดงออกถึงความชอบธรรมของพระเจ้า พันธกิจของคุณคือการผลิตความชอบธรรมของพระเจ้าทุกที่ และนำความถูกต้องของพระเจ้าไปสู่ทุกเรื่อง ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าพระองค์ถูกเรียกให้ผลิตผลแห่งความชอบธรรม แสดงให้เห็นคุณธรรมและความสมบูรณ์แบบของพระคริสต์ในทุกสถานการณ์ ข้าพระองค์เป็นผู้แก้ปัญหา ข้าพระองค์นำความจริง และความถูกต้องของพระเจ้าไปสู่ทุกเรื่อง ข้าพระองค์เดินด้วยความมั่นใจ ในเส้นทางที่พระเจ้าได้ลิขิตไว้ล่วงหน้าสำหรับข้าพระองค์ เส้นทางแห่งพระสิริและความชอบธรรม แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมและความสมบูรณ์แบบของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตายข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์